สวัสดีครับ วันนี้เนี่ย เราก็ออกมานอกสถานที่แล้วก็ มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง วันนี้พามาที่สัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ครั้งที่ห้าสิบสามเจ็บมือด้วยเล่นเบสเยอะเลยเนี่ยดูนิ้วผมด้วย เจ็บไปหมด ซ้อมทั้งวัน วันนี้ได้ออกมาพักก็น่าจะดีขึ้น เดี๋ยวกลับไปก็ต้องรีบซ้อม วันนี้คนเยอะนะครับ วันนี้คนเยอะมาก ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามันจะเป็นไง เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้เป็นวันแรก แล้วก็ คนก็ทยอยมากันเยอะเลย ดีครับมีคนอ่านหนังสือกันเยอะๆดีแล้ว ผมชอบนะครับ คนอ่านหนังสือบ้านเราดีดีมากเลย มากันเยอะๆนะครับ มาซื้อหนังสือกันมาดูหนังสือกันมาอ่านหนังสือให้ความรู้กันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะได้เดินเข้าไปข้างในนะครับ เนี่ยมันมียิ่งกว่าหนังสืออีกเนี่ยเยอะแยะเลยเห็นไหม คุณดูสิเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่า ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะแต่ผมไม่ได้เจาะนะครับ ว่าผมจะไปบูธไหนเพราะว่าผมว่าเดินสเปซสปะไปเรื่อย ผมชอบตรงไหนผมก็จะเข้าไปเนอะอย่างนี้ดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เราไปดูบรรยากาศข้างในว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราดูว่า ตรงนี้วันแรก ดูที่บูธเห็นไหม ก็ จะมีฮอลต่างๆ มีผังบูธอะไรเงี้ย คุณก็เข้ามาดูได้ออกมาข้างนอกแล้วแม่งก็สดชื่นนะ ผมก็ไม่ค่อยได้มาเนี่ยอย่างเงี้ยงาน นี่งานก็ นะครับ ก็มี ข้างหน้าเลย ตรงนี้เห็นไหม วันนี้คนเยอะนะ ผมก็ประมาทเหมือนกัน <laughs> ก็ ไม่รู้สิ ไม่คุ้นมั้งไม่ไม่เคยออกมานอกสถานที่แบบนี้เลย แล้วก็ว่างานนี้มันจะมีอะไรบ้าง มีอะไรให้เราดูบ้างข้างใน เราก็ไปดูกันว่าก็อยากอยากจะลองดูว่ามีหนังสืออะไรบ้าง นี่มีหนังสือลดด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนังสือดีๆทั้งนั้นนะน่าอ่านอย่างนั้นน่ะ คุณเข้ามาเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหนังสือดีๆลดราคาทั้งนั้นเลย ดูได้เลยแล้วจะมีความสุข เห็นไหมครับ งานเยอะเลย คนมาก นี่ก็มีผู้คนมาเยอะเลยหนังสืออยากจะดูอะไรนี่ตรงนี้มี หนังสือนี้ตรงนี้ทานอะไรก็มี ตรงนี้ก็เป็นเป็นของเด็ก ก็ลองเข้ามา ไม่แน่ใจ โอ้ คนเยอะเลยนะวันนี้เนี่ย คุณดูสิ คนรักหนังสือเยอะอะดูดิ คนรักหนังสือเยอะมาก อย่างนี้ดีนะแฮปปี้เลย บ้านเราถ้าแบบ รักหนังสือกันอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะมีความสุข โอเคเราไปกันต่อ นะ มีหนังสือเจ๋งๆเยอะเลยอะดูเนี่ย น่ารักน่ารักนั่นแหละเห็นไหม คุณดู ออกมาออกมาเดินดูหนังสือกันดีกว่าเดินเดินเที่ยวเนี่ย สบายสบายใจเลยแล้วก็เลือกดูเลือกมีความสุขกับชีวิตคุณได้เลยนะ คุณออกมาเหอะออกมาอ่านหนังสือหาหนังสืออ่านกันดีกว่านี่ร้านนี้ผมชอบ ร้านนี้ประเทศดี มีหนังสือเท่ๆกันเลย ดูดิ เออนี่ ยังเจ๋งอะ น่ารัก ตอนแรกคิดว่าพระเครื่องคุณดู ไม่ใช่ไม่ใช่พระเครื่องนะ <laughs> เออเห็นไหม เจ๋งเลย เสื้อเสื้อเท่มากเลยนะคุณเห็นลายไหมคุณเห็นลายลายเสื้อตรงนั้นไหม นู่นตรงนู้น อืมคุณเดี๋ยวผมให้คุณดูลายเสื้อสวยมากเห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะขออนุญาตครับ เนี่ย นี่เป็นไงเนี่ยงานศูนย์ประชุมนะคุณรีบมาเลยนะ เดี๋ยวของหมดนะเดี๋ยวของหมดนะ <laughs> รีบมาเลยรีบมาเลยรีบมาเลยรีบมากันเลยนะ เออ เออหน้าปกหน้าปกสวยเลยนะผมชอบนะแบบอาร์ตมากอ่ะ อืม โอเคเดี๋ยวเราไปบูธต่อไปดีกว่านะนี่คงไม่มีอะไรมาก ครับผม วันนี้โอ้ คนเยอะเลย คนมากเลย คุณดูสิ ผู้คนให้ ความรู้สึกกับการอ่านหนังสือ เห็นไหมดีดีออก ดีออกแล้วก็มีความสุขออก นี้ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ของน่ารักก็มีนะคุณดูดิ นี่ เจอ เจอ เจอพี่นิ้วกลมด้วยเห็นไหม เข้าเข้าไปฟังพี่เขาบ้างนะช่วงเช้าเนี่ย กดไลค์กับ subscribe พี่เขาด้วยล่ะให้ฟังฟรี อย่างผมผมชอบฟังฟรีเนี่ยของพี่ของพี่นิ้วกลมเขาก็บอก น่าสนใจนี่ เห็นพี่นิ้วกลมไหมนะ อ่า เห็นไหม พี่เขาเท่นะเห็นนะเห็นนะเห็นนะอ่า เห็นไหม เท่ไหมเท่ไหม เท่ไหม
แบบเบาๆอะครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบ เรื่องใจเบาๆ
โอเค เดี๋ยวเราไปก่อนนะเพราะว่า ให้พี่เขา ได้ขายของบ้าง ผมเห็นพี่เขาไลฟ์ทุกวันเลย ว่าพี่เขาไม่เหนื่อยหรือไงเขาไม่รู้ เก่งมาก เออทำได้ไงก็ไม่รู้ ผมไม่ เออเอาพลังมาจากไหน
เพลินครับเพลิน
ก็เอาครับผมโอ้แม่ ตอบตรงจุดมากเลยโอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ของเล่มนี้เป็นเล่มอ่านง่าย
พลังของเงิน ต้องแบบ ต้องแบบนี้ต้องคิดแบบนี้ต้องคิดแบบนี้เลย จัดไป ไปเลยจัดไปไปเลยไปเลยไปเลย วันนี้ คนก็เยอะเลย ว้าว ว้าว สื่อแฟชั่น เนี่ย คาเมรอนดิอาส ดูแลหุ่นตัวเองโคตรจ้าบเลย สุดยอด เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมีสารพัด สือเก่าโอ้โห นี่ ยังเก่าเลยนิตยสารอสท อนุสารด้วยซ้ำไป งานอาร์ตอย่างเราต้องแบบนี้เลย งานพวก ช่างสิบหมู่รู้จักช่างสิบหมู่ไหม ช่างสิบหมู่ก็จะเป็นพวกเอ่อเป็น เป็นช่างไทยโบราณดีกว่าเขาเรียก นี่ ดู ช่างสิบหมู่ พาร์ทเนี่ย หนังสือเจ๋งๆกันเลยนี่ เออนี่นี่นี่
ชื่อจะ
เป็นไง รีบมาเลยรีบมาซื้อกันเลยรีบมาซื้อกันเลย รีบมาซื้อกันเลยหนังสือดีๆงั้น เออ
ใช่อันนี้เขาจะเหมือนแบบว่า ใช่คล้ายๆกันตูพอสอง
จัง เป็นไง เป็นไงหนังสือไทย ดีไหม นี่หนังสือเก่าตรงนี้ก็มี นี่ โอเจตี้ แค่ออกมาก็มีความสุขแล้วคุณเอ้ย วันนี้แบบ หายเจ็บนิ้วไปสักหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปซ้อมต่อ นี่เห็นไหมเนี่ย โอ้ พิศวา นี่อะไรเนี่ย โอ้ย
จะเอาออกงานไปไว้ไง
ปกปกหนังสือสวยมากอ่ะดูดิครับ แต่ละเล่ม งานนี่อาร์ตมากแบบ สุดยอดจริง ดูดิ หน้าปกหนังสือผมว่า ชวนน่าดูมากเลยนะแล้วสวยแบบสวยมากคุณดูดิ เห็นไหม แค่ปกก็น่าดูอ่ะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหม นี่เห็นไหม เออ โอ้โห หนังสือสุดยอดเลย จะซ้อมไทชีก็ได้นะดูเลย <laughs> น่าสนุกออกเห็นไหมโคตรมันอ่ะโอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไป บูธต่อไปนี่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 
ก่อนได้เลยนะจ๊ะสนใจต่อรองราคาได้จ้า
นี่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 
มีที่นี่แล้ว
นี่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  นี่นี่ดู ดูดูเพื่อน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 ดูหนังสือบางกอก นี่นี่ นี่ ตั้งแต่คุณแม่ผมยังสาวๆอยู่อ่ะดูดิ เกินคุณแม่ผมอีกอ่ะหนังสือน่าจะเก่า ไม่รู้ปีอะไรเดี๋ยวต้องดูมา เก่ามากอ่ะ สุดยอดอ่ะสวยเห็นไหม นี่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 ดู ดูถ่ายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยหนังสือเนี่ย ปกสวยมากปกสวยมากเนี่ย วันนี้คุณแค่มาเดินคุณก็มีความสุขแล้วนะ คุณมาเจอหนังสือดีๆ หนังสือแปลกๆที่บางทีเกิดมายังไม่เคยเห็นสักเล่มหนึ่ง จริงๆหนังสือดีๆทั้งนั้นเลย ดูวันนี้ผมเปรี้ยวไหมดูเลย อ่า นี่ไม่เกรงกลัว มาลุยเลยเดินเที่ยวเพราะว่าเจ็บนิ้วมากดูนิ้วผม เจ็บมันเจ็บไปหมดเลยผมว่าคง น่าจะ น่าจะ พาคุณไปอียิปต์เลยวันนี้นี่มีคลีโอพัตรามาด้วย เห็นคลีโอพัตราป่ะเห็นไหมครับเห็นไหมครับน่ารักอ่ะคลีโอพัตรา สุดยอด น่ารักมากวันนี้ เนี่ย รีบมามาดูหนังสือกันหนังสือเยอะเรียกมาเลยวันนี้ผมว่าดีนะคนสนใจเรื่องหนังสือกันมากันมาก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  สือ นี่ เชก็มี อืม อันนี้เกี่ยวกับทางปรัชญางั้นเลยนะ คุณต้องลอง สนามจิตบางสะพานผมว่าเออหนังสือดีๆเยอะเลย มามาหา มาหามาดูกันเองแล้วกันเนาะโอเคได้ไปบูธต่อไปนะแต่ว่าร้านนี้ก็เก๋นะคุณดูเด้อ มีร้านเก๋ๆเยอะเลยนี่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 คุณดู นี่ เห็นไหม ปาดกันมา เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สมุดสมุดหนังสือด้วย เยอะเลย นี่น่าจะเป็น ร้านหนังสือทำมือมั้ง เออ น่าสนใจนะ แล้วก็ มีของเก๋ๆเยอะเลยให้คุณดู แล้วก็ตรงนี้มีรถ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คุณเบื่ออะไรคุณก็มาต่อต่อ คุณเบื่ออ่านหนังสือบ้างคุณก็มาต่อ เนาะเพลิดเพลิน นี่หรือไม่ก็มาร้อยลูกปัดก็ได้ มาในงานแล้วก็มาร้อยลูกปัดเล่นๆ คุณได้มีความสุขสร้างความสุขในชีวิตคุณบ้างนี่เห็นไหม นี่ก็จะมีน้องๆนี่นี่ น่ารักงั้นเลยเห็นไหมเนี่ย นั่งเป็น มามากันนะวันนี้แล้วก็ มาเที่ยวที่งานกันแค่มาดูหนังสือก็อิ่มแล้วเนาะหนังสือมีประโยชน์คุณมาเหอะ นี่โปสการ์ดนี่สิบบาทนี่เห็นไหมเนี่ย สวยงั้นเลย เห็นไหมครับเห็นไหมครับแจ่มแมวมาก
จะมีวาดภาพเหมือนนะ
ครับ น้องแนะนำไปทางนู้นน้องแนะนำผมให้ไปทางนู้น ผมโอเค โอเค งั้นไปอ่ะสวัสดีครับ <laughs> เนี่ยวันนี้มาเจอพี่เจ้าของร้านปะครับ
ไม่ใช่ครับยังไม่มาครับ
อ๋อไม่ใช่ ดูพี่เขา
เป็นทีมงานวาดรูป
ฮะ
วาดศิลปินของบางหลวง
อ๋อครับ
แล้วก็มีขายโปสการ์ด
อ๋อครับครับ
แล้วก็มีกิจกรรมกิจกรรมวาดรูปอยู่
อ๋อโอ้
วาดรูป
ครับครับครับ
ตอนนี้กำลังตั้งร้านอยู่เชิญ
เพราะเพราะเพราะว่ามันเพิ่งช่วง เพิ่งเริ่มงานเนอะวันนี้ใช่ก็ก็ฉุกๆแล้วมาดูใหม่ครับครับผมครับขอบคุณมากครับ นี่เห็นไหม ทรงผมทรงเดียวกันเลยนี่เท่เลยนี่ ลองดูลองดูลองดู เห็นไหมเนี่ย คุณจะดูอะไร เห็นไหม
มาเร็วมาซื้อเช็คบุ๊กทุกคน
นี่เห็นไหมหนังสือเนี่ยน่ารักจะตายคุณมามามาดูหนังสือกัน เออเห็นไหมเนี่ยเออเออเออ
แนะนำเลยจะบอกว่ามีโปรโมชั่นด้วย
อ่าเห็นไหมเนี่ย
พรีเมียมก็มี
นี่เห็นไหมเนี่ย
ว่าเฟซพิกเว็บนะใครชอบบอกเลย
อ่า ครับ
ที่สามสิบอ่ะ ถ้าซื้อหนึ่งบอกใช่ไหมจะได้สิทธิ์ชิงโชคไปถ่ายรูปแชะๆกับดารานำแสดงสิบสามคน
โอ้โห เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เออต้องมาแล้วอันนี้ต้องมาแล้ว
ส่วนลด
ต้องมาแล้วนะต้องมาแล้วนะต้องมาแล้วนะเพื่อนๆต้องมาแล้วนะ
จริงๆต้องมา
เออต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
เนี่ยใครไม่มาพลาดมากบอกเลยส่วนลดขนาดเนี้ย
เออ เออ อดนะอดนะ
ในเว็บไม่มี
เห็นไหมเนี่ยโอเคครับ
แถมหมดแล้วหมดเลย
เออหมดแล้วหมดเลยนะเห็นป่ะ ผมบอกพวกคุณแล้วว่าต้องมา เห็นไหมเนี่ยสนุกจะตายไปดูหนังสือ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เดี๋ยวดูหนังสือนี่เล่มละยี่สิบเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย นี่เล่มนี้ปกสวยมากปกสวยมากปกสวยมาก นี่ คุณดูนี่ คุณดูอนาโตมีนี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นศิลปิน รุ่นเก่าหรือเปล่าแต่ไม่ไม่น่าจะใช่เลโอนาร์โดหรอก เพราะว่า ดูลายเส้นแล้ว ไมเคิลแองเจโลนี่ว่า ว้าว ว้าวยี่สิบบาท ใครอยากได้บ้างเล่มนี้เพื่อนๆ เล่มนี้เนี่ยรู้จักไหม
นะครับ
เออ ถ้าคุณ คุณดูหนังสือ เนี่ย ดูดิ เป็นหนังสือที่สวยสวยมาก สวย
หกสิบบาทครับ
แล้วก็ นี่ เฮ้ยมันหาไม่ง่ายนะนี่อย่างเงี้ยเนี่ย ยี่สิบบาทเปล่า ขายที่ไหน เลโอนาร์โด เออ เนี่ยดูดิ หนังสือไมเคิลแองเจโลดูดิ Work of Michelangelo ด้วยเห็นไหมเนี่ย ถ้าคุณชอบ art นะเหมือนผมนะ คุณรู้เลยว่าไมเคิลแองเจโล มีคุณค่ามากๆและควรค่า ควรค่าในการสะสม ควรให้ความสนใจกับการอ่านหนังสือเยอะอันนี้ดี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 ใจมากต้องใช้เวลาเหมือนกัน ใช้เวลา ใช้เวลาเหมือนกันในการแบบ ดูงานเพราะว่าข้างในงาน คนเยอะ คนเยอะมากเข้าไปดูงานข้างในต่อ โอเค ดูดิกระเป๋าใบเดียวนะเอาอยู่นะ เห็นไหมนะ เห็นไหม ใบเดียว พกมาใบเดียว เข้าไปเข้าไปลุยกันต่อเลยดีกว่าข้างในเห็นไหมว่าเห็นไหม เห็นไหม ยอดเยี่ยมกระเป๋าก็น่ารักหนังสือก็น่ารักเลยนะ ดูร้านน้องหมา เห็นไหม สีม่วงน่ารักเลยนี่นี่ นี่นี่อันนี้กำลังคิดเนี่ย นี่ มีแบบ ปกหนังสือเก่าเออเลย
งั้นเอาอะไรบ้าง
แต่ว่าเขาบอกว่าห้ามถ่ายก็เลยก็เลยไม่ได้ถ่าย แต่ก็อยากจะดูปกเหมือนกันว่าว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ร้านนี้น่าจะถ่ายได้ โอ้หนังสือเจ๋งๆนั่นเลยอะ Art of Scan คุณดูคุณดูปกแค่ปกก็ชื่นใจแล้วว่า นี่ ทฤษฎีสีก็มีคุณมาดูเอา เลือกดูกันเลยเลือกดูกันเลยงั้น art งั้น art ทั้งนั้น art ทั้งนั้น นี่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  นี่ไมเคิลแองเจโลอ่ะเนี่ยมีไว้ครอบครองเลยรีบเอา นี่แบบนี้ก็ดีนะผมว่าสวยดีสวยวินเทจ แฟชั่นวินเทจเฮ้ย อันนี้คุณเห็นเห็นปกไหม น่ากินจะตายดูดิ ดูนี่เห็นไหม
ร้อนอาจจะใช้เวลานิดนึง ได้อร่อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ
เห็นไหมน่ากินไหม ก็น่ากินเหมือนกัน ดูดิ ว้าว
หมายถึงอะไร หมายถึงใช่ไหม จริงๆที่อยากใส่
น่ากินใช่ไหม น่ากินก็รีบมาเดี๋ยวของหมด น่ากินจะตาย เราเข้าไปดู ว่ามีอะไรบ้าง นี่ คุณเอ๋ยพิซซ่าโคตรน่ากินเลย คุณเชื่อไหมเนี่ยผมไม่เคยกินแบบนี้ ดูดิ น่ากินมากๆอ่ะ งานนี้ อ่านหนังสือเสร็จแล้วก็มาเดินกินอาหารกัน ดูแม่ครัว เห็นไหมครับนี่ เออน่ากินจะตาย น่ามีความสุข นี่ ยำก็มีนี่ยำก็มี มีของกินเยอะแยะนี่มามามาไม่แพงหรอกมาเถอะ มา มาอ่านหนังสือ มาหาหนังสืออ่านแล้วก็ มากินอาหาร นี่แต่พิซซ่าน่ากินมากผมบอกเลยน้ำลายหกแล้ว รีบไปดีกว่ารีบไป นี่แหละก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ คุณก็มาเดินมาเดินเที่ยวกันแล้วก็มาดูที่งานหนังสือ วันนี้ คนเยอะมากน่าสนใจแล้วก็ มีของแปลกๆใหม่ๆเยอะแยะเลยวันนี้ติดไปสักสักเล่มดีไหมแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันว่า อยากจะ อยากจะได้หนังสือไปไปไปอ่านกันเดี๋ยวผมหาหนังสือ หนังสือแฟชั่นดีไหมหรือว่าหนังสือดนตรี เดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกันว่าผมชอบแบบไหนแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปดูแล้วเราก็ไปดูกันนะครับโอเค ยังไงวันนี้ คงจะสนุกกับ การเดินเล่นนะครับวันนี้ ไงก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่องทางด้านล่างให้ผมด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ Mission Bald Man ภารกิจเปลี่ยนหัวล้านให้เป็นหัวเท่เก๋อย่างมีสไตล์ก็ต้องพบกันกับ episode ต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย